สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะจ้ะ มื้อนี้ยายโสก็อยู่บ้านอยู่เฮียนจ้ะ สิพาพี่น้องมากินข้าวงายนำกันจ้ามาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกัน เอายายโสเปิดขึ้นคือจังอันพ่อพระเขาโลดแท้ว่าซั่นมามา ขาดแต่หมู่กินนำจ้ะ กินแน่จ้ามื้อนี้ ยายโสพา พาเสือฮ้องไห้เนาะเสือฮ้องไห้เป็นหมูเนาะจ้ะ ใส่บักแตงจ้ะแล้วก็แกงหน่อไม้อุ่นตำคืนนี่ล่ะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะผักเฮากับแจ่วเนาะ เนี่ยข้าวก็นึ่งร้อนๆจ้ะ มาเด้อมาเด้อ มามาจ้านี่ล่ะแนวกินก็ได้บ่ได้วิเศษอีโซวิโสอีหยังดอกเนาะอยู่เมืองนอกอยู่เมืองไทยก็ได้จ้ะ คือกันนั่นล่ะจ้ะเฮาแสวงหาเนาะ ข้าวก็ร้อนๆคุยคำใหญ่ๆก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้า คันได้ปั้นข้าวเหนียวแล้วส่วงจ้ะพี่น้อง ไปกินแนวกินบ้านเฮาเนาะเบิดเท่านั้นล่ะจ้ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผิ่งจ้ะเห็ดเผิ่งหวานตั้งแต่ยายสวยเจ็บมาก ต้มแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะ ใส่ช่องคิดฟรีซช่องแข็งไว้เวลาเฮา เสียวออกมากินจั่งซี้เฮาก็เอาเอาออกมา ละลายเนาะจ้ะมาแกง เนื้อหมูบ้านเฮาราคาเท่าใดบุจ้ะเนาะเดี๋ยวนี้ สิบ่สองร้อยกว่าแล้วบ่หึ มันแต่กี้ร้อยซาวจ้ะ แต่ยายโสบ่ทันได้มาอยู่เมืองนอก แต่ก็ถือกว่าเนื้องัวอยู่เนาะจ้ะเนื้องัวแพงกว่าเนาะ ยายสัวผ่าตั้งแต่คลิปก่อนนะจ้ะพี่น้องยายสัวเฮ็ดคลิปก่อนเนาะผ่าเนื้อหมูให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าพี่น้องอยากเห็นสูตรเนาะเบิ่งสูตรสูตรว่ายายสัวผ่าเนื้อหมูแบบใดจ้ะ แต่ละภาคแต่ละบ่อนมันก็สิเฮ็ดบ่คือกันเนาะจ้ะ จ้ากินข้าวอิ่มแล้วจ้าพี่น้องบาดที่นี่ มาเข้าเรื่องกันเนาะ อันสิเว้า เรื่องหมู่อยู่เมืองไทยสู่ฟังบัดทีนี้ แต่เฮามาอยู่เมืองนอกใหม่ๆแม่นบ่แต่เฮามาอยู่เมืองนอกใหม่ๆหมู่ก็หลายเด้จ้ะพี่น้องหมู่หลายเด้ แชทมากลางค่ำกลางคืนก็แชทมาเนาะ อันยามมื้อคืนน่ะนะ สมมุติว่าอยู่นี่ตีหนึ่งแม่นบ่อยู่เมืองไทยมันหนึ่งโมงเช้าแม่นบ่ มันน่ะอยู่เมืองไทยนี่สิเร็วกว่า หกชั่วโมงแม่นบ่จ้ะเวลามันบ่ตรงกันคืนนี่ก็ปิ้งปิ้งปิ้งมามื้อใดเฮาลืมปิดโทรศัพท์นี่ก็คือบ่ได้หลับได้นอนแล้วจ้ะเดี๋ยวผู้นั้นก็แชทมาผู้นี้ก็แชทมาแม่นบ่ เออเมียฝรั่ง อันคือว่า ติดต่อฝรั่งให้แหน่ประมาณนี้ล่ะจ้ะอันหมู่สีโสดๆแหน่ หมู่สีบ่โสดก็เพิ่นผิดกันกับผัวแหน่ก็หาฝรั่งให้แหน่เนาะ ช่วงนั้นหมู่กำลังหอมเด้จ้ะ ช่วงใดฝรั่งช่วงมาอยู่เมืองนอกใหม่ๆวันต่อไป บาดนี้ พ่อเฮาอั่น ก็เฮาก็หาให้บ่ได้อิหยังก็บ่ได้จั่งซี้ก็ก็เงียบๆไปดอกจ้ะก็เงียบไปดอก ก็คือว่า คือว่าเฮาบ่มีความสามารถหาให้ได้จั่งซี้นะเพิ่นก็สิห่างๆไปดอกจ้ะบัดนี้ห่างไป ห่างไปบัดนี้พอเฮากลับเมืองไทยแม่นบ่ กลับเมืองไทยปีแรกปีแรกสองปี เฮาก็ไปหายามหมู่ยามพวกอยู่เนาะเฮาก็คิดฮอดหมู่คิดฮอดพวก บาดที่นี่พักหลังๆมามันก็ถึงจุดอิ่มโตเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าเฮามาอยู่นี่โดนแล้วเฮามาอยู่นี่โดนแล้วหมู่ก็บ่ทักมา อืม หมู่ก็บ่ทักบ่หยังมาบัดนี้มันก็เริ่มเหินเริ่มห่างกันไปเด้ ป่านนี้ โดนๆก็บ่ทักมานั่นน่ะ ป่านนี้พอเฮากลับเมืองไทยแม่นบ่ว่า ก็ว่าเมียฝรั่งนี่ท่าใหญ่ ยิ่งได้มาอยู่เมืองนอกเมืองนาน่ะ บ่ไปหาหมู่หาพวกว่าว่าเพิ่นว่าให้เฮานั่นน่ะ บ่ไปหาหมู่หาพวกท่าใหญ่หลายเนาะยิ่งหลายเนาะบัดว่าว่าให้กันนะจ๊ะพี่น้องว่าให้กันเนาะ มันสิไปหาได้จั่งใดจ้ะตั้งแต่ หยุดงานเดือนหนึ่งแม่นบ่หยุดงานเดือนหนึ่ง ป่านนี้เฮาไปฮอดเมืองไทยเฮาก็ไปหาพี่หาน้องเฮาแต่ไปหาพี่หาน้องนั่นน่ะ ก็ยังไปหม้องละมื้อสองมื้อหนึ่งจ้ะแล้วก็เฮาก็ไปเฮ็ดธุระธุรังแล้วบาดนี้ เฮาก็อยากไปหาเที่ยวอยากไปหาพักผ่อนพักหยังกับครอบครัวเฮาเนาะเฮาก็ แต่อยู่กับครอบครัวเฮาก็อยากให้มีเวลากับครอบครัวจั่งซั้นนะ เฮาก็บ่ไปฮอดหมู่ฮอดพวกแล้วเนาะมันอยู่ไกลหมู่ก็อยู่ไกลเฮาก็บ่ได้ไปหาบัดนี้ บัดนี้มันก็เป็นตาคิดฮอดอยู่บ่จ้ะอันหมู่พวกอัน <laughs> อันนี้เว้าสู่ฟังนะจ้ะให้ยายโสเว้าสู่ฟังซะโถระบายเนาะระบาย คันเฮาไปฮอดปึ๊บจั่งซี้หมู่พวกหั้นน่ะ อันใส่ของฝากนั่นน่ะ ใส่น้ำหอมฝรั่งใส่เหล้าฝรั่งอืม ผู้ใดผู้ใดเคยมาอยู่เมืองนอกหรือว่าผู้ใดนี่ล่ะเมียฝรั่งนี่ก็สิเข้าใจในจุดนี้เนาะจ้ะพี่น้องเข้าใจในจุดนี้ แบบที่ว่าโอ้เขาคบเฮานี่เขาคบญ้อนอิหยังเขาคบเมียฝรั่งนี่เขาคบญ้อนอิหยัง หมู่พวกอยู่เมืองไทยน่ะเขาคบ เขามีความจริงใจกับเฮาบ่เฮาก็รู้สึกได้จ้ะบัดนี้เฮารู้สึกได้ว่าเขาคบเฮานี่ เพื่อผลประโยชน์บ่หรือว่าจั่งใดหรือว่าเพื่อให้เฮาอยากหาผัวฝรั่งให้เขาบ่หรือว่า เพื่อผลประโยชน์ของของเขาบ่ คันสมมุติว่าเฮาบ่มีอิหยังให้จั่งซี้เขายังสิคบเฮาต่อไปบ่ เฮาก็คิดเดะจ้ะ เฮาก็เฮาก็เริ่มมาคิดเฮาก็เริ่มมาคิดมาไตร่ตรองมาอันนั้นอันนี้แล้วเดะ ตามที่แชตมาทางอ่า Messenger แชตแชตหยังมาน่ะก็ มีตั้งแต่หาผลประโยชน์ทั้งนั้นจ้ะ บ่มีว่าอยู่ดีบ่สำบายดีบ่เป็นจั่งใดอยู่พู้นหนาวบ่อิหยังก็บ่ถามดอก อืมบ่อันนี้เว้าเรื่องหมู่เนาะจ้ะเว้าเรื่องหมู่เว้าเรื่องหมู่เรื่องเรื่องพวก ผู้ดีก็ดีอยู่ดอกจ้ะผู้ดีก็ดีอยู่แต่ว่ายายโสเจอแบบนั้นหลายเนาะจ้ะเจอแบบนั้นหลาย บาดนี้พอเฮาไปเมืองไทยปึ๊บ คือท่าใหญ่โพดคือท่าใหญ่หลายแท้จั่งซี้นะเฮาได้ยินมาจั่งซี้นะจ้ะ ก็เลยมันมีจุดอิ่มโตของมันจ้ะมันมีจุดอิ่มโตของเฮา เฮาเฮาเป็นเองดอกจ้ะว่าเฮาโอ๊ย เฮาอยู่กับครอบครัวเฮาอยู่กับครอบครัวแล้วเฮาก็อยู่ผู้เดียวบ่มีหมู่มีพวก เวลากลับไปอยู่เมืองไทยเฮาก็ ลางเที่ยหมู่พวกแบบนี้เฮาก็บ่จำเป็นต้องมีเนาะจ้ะ อืมเว้าสู่ฟังแล้วก็เฮ็ดให้เฮาลำบากใจจั่งซี้นะเฮ็ดให้เฮาลำบากใจ สมมุติว่าเฮา บ่มีเงินมีคำไปหาเขาจั่งซี้ ไปหาหมู่หาพวกจั่งซี้หมู่พวกยังสิเว้านำเฮาอยู่บ่ จั่งซี้ล่ะจ้ะ คิดไปยายโสก็คิดไปเนาะ จ้าคลิปนี้ก็มานั่งเว้านั่งโสกันเนาะจ้ะพี่น้องอันเว้าเรื่องหมู่จ้ะเว้าเรื่องหมู่ผู้ดีก็ ผู้ดีก็ดีไปเนาะจ้ะพี่น้องผู้ดีก็ดีไปเพราะว่าคันเฮาได้ยินคันเฮาได้ยินว่าแบบนี้แล้วจั่งซี้ มันก็อยากมาระบายเนาะจ้ะมันอยากมาระบายอยากมาเว้าเนาะจ้ะพี่น้องว่า ว่าเฮาท่าใหญ่จั่งซั้นจั่งซี้น่ะนะว่า ท่าใหญ่บ่อยากไปหาไปหยังจั่งซี้นะ ก็เบิ่งเจ้าของซะก่อนเนาะจ้ะ ก่อนสิว่าเฮาท่าใหญ่ก็ได้เนาะ เอาละจ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะผู้ที่กดติดตามทั้งใหม่และเก่าเนาะจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every